ครับแล้วในวันนี้เราจะมาเล่น Grow a Garden ในรหัสใหม่ที่ต้องปลูกแค่ดอกไม้ใน Grow a Garden และในตอนนี้ มาครับ อันนี้เนี่ยเขาบังคับให้ซื้อนะ ผมไม่ได้อยากซื้อจริงๆหรอก อันนี้ซื้อไปนะ Orange Tulip ไม่ขายแต่ corn ขาย โอเค Seed Shop restock
เดี๋ยว ชื่อต้น
อุ้ย แก้วมังกรขายฮะ
แอดชื่อต้น
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปจะฟาร์มตังกัน เอาครับ และในตอนนี้เนี่ย เรามาอยู่ในเซิร์ฟของเราแล้วนะครับ นี่คือคนที่จะให้ผลไม้สำหรับเรานะ
เพื่อจะมองผลดูทำไม
โอ้ยไม่เพราะว่ามันหายากไงดอกไม้แล้วพี่ไม่อยากเติม Robux เป็นสายฟรีอันนี้เราขอ lilac พี่ขอ lilac กับ Purple Dahlia มันเป็นดอกไม้ อันเนี้ย
ยังไม่ได้จอยมาเลยนี่
จอยมาแล้วเนี่ย
โอ้โหฟาร์มจริงๆวะเนี่ยพี่
โตมานี่หน่อยมาที่ฟาร์มโตหน่อยพี่ขอ Purple Dahlia กับ lilac
ไหนอะ
ขอ Purple Dahlia กับ lilac หน่อยเนี่ยอันเนี้ยกับ lilac
ไม่ให้
เอ้าอะไร Purple Dahlia
ไม่เอาจ้ะ
ไม่เอาไม่ใช่ มันไม่ใช่ดอกไม้ พี่จะต้องการแค่ดอกไม้
โอเค
ดอกไม้แบบ Purple Dahlia แบบ lilac แบบ Foxet แบบเนี้ย แบบอันเนี้ย แบบ rose อะ rose แบบนั้นอะเออ
ขอลองได้ไหม
ต้องการดอกไม้แบบราคาแบบสูงๆหน่อย
ได้บอกเองนะ บอกเองนะ บอกเองนะเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่
Purple Dahlia ติด Beanstalk ติด Aurora แล้วมารู้กันว่า
เอาไม่เอาอีกเหรอ
เอาเอออันนั้นมันอะไร
นี่
อันนี้คือ Honey Sticky ครับ นี่13กิโล นี่ Budding Bud ก็ถือว่าเป็นดอกไม้นะ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยมันคือดอกไม้หรือไม่ใช่ดอกไม้นะ โอเคนะครับ มาดูว่า3ต้นนี้เนี่ยเราจะได้อะไรบ้าง Sell Inventory 5 ล้านนะถือว่าเรามี5ล้านแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดู seed shop กันดีกว่า เอ้ยจะไม่ได้
4,000
หาครับตอนนี้ seed shop restock แล้วมาดูกันว่าดอกไม้จะขายไหม โอ้ย Orange Tulip ก็ไม่ขาย
คุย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 
Daffodil ก็ไม่ขาย แต่ตอนนี้ pumpkin มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอัปเดตอันต่อไปกันนะครับ
เอาแต่ดอกไม้
ครับตอนนี้เราก็ได้ Rose Regency แล้วนะกับเอเบอร์เฮ้ย Budding Bud แล้วก็ Ever Lily นะครับ นี่ Budding Bud อีกอันหนึ่งน่าจะไม่มี Ember เลย น่าจะ Budding Bud Budding Bud ธรรมดา18กิโลเลยนะถึง8กิโล Budding Bud อีกอันหนึ่ง เอาครับ Sun Coin นี่คือ Sun Coin นะครับ Sun Coin 12กิโลกับทาง Paradise Petal นะครับ เอาแล้ว Paradise Petal อีก หายครับ Paradise Petal อีกโอ้ นะครับแล้วโอ้โห ถือว่าเป็น Rose Regency เหมือนกันนะเหมือนกันในวันนี้
อันนี้มันนับไหม
อุ้ยอะไรอะเห็ดเหรอ
อืม
ไม่รู้น่าจะไม่นับนะ
อืม
เอ้ย Rose Regency
อันนี้ไม่ได้ชูก้า
โอเคครับแล้วเราไปดูร้าน sell มา ได้ราคา1 ล้านแล้วครับขายทั้งหมด แล้วเรารอ seed shop restock 2นาทีกัน นะครับ เอาครับแล้วในตอนนี้เราก็รอ seed shop อยู่นะครับว่าจะมีสต็อกเข้ามาใหม่ไหมเลยอีก34วินะท่านผู้ชม นี่ซื้อตุนไว้เฉยๆไม่มีอะไร เผื่อได้ทำ quest Bone Blossom นะไม่ถือว่านะเป็นทางดอกไม้แต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยอาจจะได้เห็น Bone Blossom นะแล้วก็คลิปนี้อาจจะได้เห็นอัปเดตด้วย
เฮียปิดกูเหรอ
11 10 9 8เอาละครับแล้วในตอนนี้มีดอกไม้ขาย7อันนะ Daffodil กับ Orange Tulip 19อัน นะครับ ถือว่าเป็นดอกไม้ที่ถือว่าดีมากมาก มาเดี๋ยวเราไปปลูกในฟาร์มแล้วกันเลย เราจะแยกส่วนนี้ครับ Orange Tulip เราจะปลูกฝั่งนี้ส่วน Daffodil จะปลูกฝั่งนู้นนะ ปลูกปลูกปลูกและก็ปลูก ปลูกปลูกปลูกก็ปลูก Orange Tulip ถือว่าโตไวมากนะครับ ครับหมดแล้ว Orange Tulip ส่วน Daffodil จะปลูกทางตรงนี้ก็แล้วกันเราไม่ปลูกละ สลับฝั่ง ปลูกปลูกปลูก 5 6 7เรียบร้อย โอเคครับแล้วในตอนนี้เนี่ยเราก็จะเก็บทาง Orange Tulip ไปขายครับ4อันแรกเนี่ย จะอยู่ในราคา 1,000 แล้วถ้าเราขายหมด4อันนี้ล่ะ 5,000 นะถือว่าได้ราคาดีเลยครับ Orange Tulip
เขาจะสอบกันแล้วเทอมกันมา เล่นบอลอยู่
มาครับ เดี๋ยวเราไปดู daffodil นะครับ เป็นดอกไม้อันนี้ เอาเฮ้ยกดผิดกดผิดกดผิด อะไร แล้ว how much it was อยู่ในราคา 1,000 เหมือนกันนะครับ อันนี้ขายก็ได้ 5,000อุ้ย 4,000ถือว่าดอกไม้นี้ถือว่าขายได้น้อยกว่า ทาง Orange Tulip นะครับ เดี๋ยวเราเก็บอันนี้ก่อนก็แล้วกันไปขายหมดล้วนๆ Seed shop restock แล้วนะครับปู ดูว่าของอะไรจะขายอุ้ยถือว่า mango ขายซื้อเก็บไว้ตุน อันนี้ cactus ขายซื้อเก็บไว้ตุน Orange Tulip ขายอีก 12 อันซื้อมา แล้วตอนนี้ต้น daffodil ไม่ขาย เราไปดู gear shop ดีกว่าว่ามีสปริงเกอร์ไหมเผื่อในอนาคตเนี่ยเราจะได้มีของไป เราจะได้มีทางของเนี่ยไปปลูกผลไม้ที่มันแบบโตเร็วโตช้านะครับ อุ้ยกดผิด โอเคกดถูกแล้ว อันนี้เราซื้อมาหนึ่งอันเลย นี่ก็เข้ากระเป๋าอุ้ยมาแบบไม่มีของขายเลย อันนี้หนึ่งอัน travel โอเคแค่นี้แหละ ตอนนี้เนี่ยผลผลิตฟาร์มก็น่าจะดีแล้วนะ อ้าว ตรงนี้ เราจะมาปลูกกันเลยสำหรับ orange tulip ขายได้น้อยกว่าเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้มี 18 อันนะ น่าจะ 17 นะ อันนี้ 12 อุ้ย มี rainbow rainbow ออกมาด้วยนะครับ จังหวะนี้อุ้ย rainbow มันจะคูณ 120 นะในเงินเนี่ย เรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไร ราคาเท่าไหร่ 38,000โอ้ยเขาว่าดีเลยนะครับ เก็บแคคตัสเก็บ mango ไป แล้วเราก็จะเก็บเก็บเก็บโอเคครับ แล้วก็กดไป Infinity 41,000ราคาก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ Orange tulip เนี่ยพวกนี้ผมจะไม่เก็บแล้วนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยจะร้อยติดสถานะแบบอะไรนะ สถานะโหดๆมาครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะให้เล่นเห็นกับอัปเดตด้วยนะครับสำหรับรหัสนี้ครับยังไม่ได้นอนครับยังไม่ Restock ในอีก2นาทีข้างหน้าครับ นะครับเฮ้ยท่านผู้ชมจะว่าผมไหมล่ะครับ โอเคครับแล้วในตอนนี้เนี่ยเราก็มีเพิ่ม orange tulip เข้ามาอีก10อันนะครับเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลย ว่าจะมีติด rainbow อีกไหม นะครับ มีติดสถานะทองเลยนะครับสำหรับ orange tulip มาดูกันว่าราคาเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่นะโก มันจะคูณ120ก็จงไม่ไป ก็ถือว่าราคาได้น้อยมากๆใครนะตอนนี้นี่ ก็จะว่าผมไหมถ้าผมใช้อันนี้ในการผลิตตังค์ด้วยนะ เพราะว่าดอกไม้เนี่ยในเกมนี้ตอนนี้มันมีน้อย นะครับแล้วก็มีแค่ orange tulip กับ red ที่ผมเจอนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ปลูก mango กับแคคตัสเลยก็แล้วกัน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าในนี้เนี่ยมันจะมี ดอกไม้ให้เราปลูกไหมเอ่ย อยาก
เอา เนาะ
อะไรอยู่มะ
บอกให้เอามาให้ยังไม่ให้อีก ยังไม่ให้อีกเหรอ
แคคตัส ฮะ
ยังไม่ให้อีกเหรอ
ก็มันยังไม่เสร็จอีก อีกหนึ่ง ลงไปอยู่ สบาย หูยไม่พอ แล้วในตอนนี้เนี่ยเราก็จะมาปลูก mango กันเลยนะเพราะเนื่องจากเนี่ยดอกไม้เนี่ยผมก็กำลัง หาผลผลิตไม่ได้ครับเพราะว่าผมเป็นสายฟรีเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมซื้อมาได้ตอนนี้คือ mango กับแคคตัสและเราเนี่ยจะ มา ให้ mango โตเร็วกันเลย ปัก mango เอาแล้วก็เอาอันนี้กับ อันนี้แคคตัสไม่เอา watering ลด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 อุ้ย ใหญ่มากใหญ่มาก โอ้โห
โยวันนี้ตะคริวเขาตอบเหรอ
กับ โอ้ยถือว่าต้นนี้ก็ได้แล้วนะ
ถ้าเธอไม่ติวภาคไทยเออเธอไม่ติวคณิตศาสตร์เธอจะได้ไหมเนี่ย
โอ้ย seed shop จะรีในอีก35วินาทีเท่านั้นนะครับ และเราก็จะไปดูกันเลยนะครับ mango ที่ผมปลูกไว้เนี่ย ทุกคนก็ต้องเข้าใจผมด้วยนะว่า ดอกไม้ในเกมนี้มันมีน้อยและผมจะต้อง craft แล้วมันไม่มีของให้ผม craft นะ แล้วผมอยากเล่นสายฟรีผมไม่อยากได้ของนะเมื่อกี้ที่ผมเอาของมาน้องเอาของมาให้เนี่ยน้องอยากให้นะครับผมไม่ได้ขอ 98% สำหรับ mango ต้นนี้ก็ถือว่าไม่ใหญ่ Seed shop restock แล้วนะครับปรากฏว่าดอกไม้ที่เขาจะเอาเข้ามาเนี่ยคือ อุ้ยดอกไม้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  มาดูกันดีกว่าว่าของอะไรมีไหม ถ้าเบอร์ลิลี่ขายผมก็จะซื้อ15 14แล้ว
เดี๋ยววันนี้หมาม่าเอาไปซักนะ
โอเคครับ และในตอนนี้เดฟิลิต จะมาในอยู่ในนี้แล้ว1 2 3 4 5 6 7ปักลงไปเลยแบบนี้มาเล่นที่ริบอีก16อัน ชึบอะชึบอะชึบ เราจะมาเล่นภายใน เราจะมาเล่นในเกมนี้ให้จบกันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเป้าหมายของผมเนี่ย คือ ตอน 4 ทุ่มนะครับเราจะออกจากเกมนี้นะครับ อุ้ยเรามี orange tulip ต้นใหญ่ด้วยดูดิ และเราก็มีเดฟลอตต้นใหญ่เหมือนกันนะครับมันไม่แพ้น้อยหน้ากันเลยสำหรับดอกไม้ เดี๋ยวเราเก็บพวกดอกไม้นี้ไปขายดีกว่า เพราะว่า เงินเนี่ยตอนนี้เนี่ยขึ้นไม่ได้แล้วนะครับเพราะตอนนี้ก็ mango ก็ยังไม่ออกเลยนะครับ ออกผลเนี่ยก็ต้องรอไปอีกสักพักหนึ่งแหละ โอเคครับสำหรับคลิปเบคอนยู35 480เนี่ยผมก็ เลิกทำแล้วนะครับเนื่องจากรหัสผมหายไปไหนไม่รู้นะครับ ก็เลยมาอัดคลิปแบบนี้แทนดีกว่า ดูครับ ผลมันยังไม่ออกเลยอะทุกคน mango อันนี้ ก็ต้องรอไปอีกนานเลยนี่ครับสำหรับต้นใหญ่ นานๆมาทีนะ
มาริโอ ก็มาด้านหน่อยเลย
อู้ได้ orange tulip ด้วย orange tulip อีกหนึ่งอัน
เร็ว
orange tulip อยู่ไหนเอ่ย orange tulip
ๆช่วยหน่อยมาหน่อย
นะครับและในตอนนี้เนี่ย เราก็ มาแล้วครับสำหรับต้นใหญ่ มาเรามาขายกันเลย อินเวอร์ตี้ เรียบร้อยครับ 11,000 ทำไมราคามันน้อยขนาดนี้ ไปดู mango กันดีกว่าว่าจะออกผลเมื่อไหร่ ก็ mango ตัวเต็มที่เลยแต่ยังไม่ออกผลเลย มันเป็นเพราะอะไร มันเป็นเพราะอะไร ทำไมคอนเทนต์นี้ดูเหมือนแบบทรมานทรมานเลยอ่ะ โอ้ย อื้อหือ ทรมานทรมาน ดูกันว่า Orange Tulip อันใหญ่เนี่ยเช็คราคาจะได้กี่บาทนะ Orange Tulip ขายได้ 11,000 นะครับ ถ้าติด rainbow ที่ผมบอกเลยเป็นแสนอ่ะ เป็นแสน โอ้โห อื้อหือ แล้วในตอนนี้เนี่ยฟาร์มเราก็ จะเริ่มเติบโตได้เรื่อยๆอย่างมากมายครับ แต่ว่าเท่านี้มันยังไม่พอ ทุกคนรู้ไหมผมจะทำอะไร Three, two, one, go.